ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับกบอีกแล้วนะคะมาค่ะมาค่ะวันนี้กบจะมาชวนทำมันอบนะคะเพื่อนๆนี่คือมันที่กบล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันเป็นสีม่วงนะคะ กบได้มา4หัวนะคะ ไม่แน่ใจว่ากี่บาทเนาะ มาค่ะเรามาทำมันอบด้วยกันนะคะกบอยากกินมันปิ้งมันเผานะคะเพื่อนๆก็เลยซื้อมานะคะเรามาเริ่มทำกันเลยก็ อันนี้ก็คือที่ฟอยล์เนาะ กบเลยผ่าลงไป แค่นี้พอละ ระวังมือนะคะเพื่อนๆมีดเขาอาจจะโดนมือเราได้ แค่นี้ก็พอ อยากกินน่ะเพื่อนๆ อยากกิน คิดถึงบ้านอ่ะ อยากกินมันสีเหลืองอ่ะเหลืองๆอ่ะแต่ที่นี่ไม่เห็นนะ มี แต่สีแจมสีอะไรไม่รู้ เหมือนสวีทโพเทโต้อ่ะที่มันเป็นสีเหลืองๆมันญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นน่ะพี่ เพื่อนๆอยากกินเหมือนกันแต่ไปซื้อมาไม่ค่อยเจอมันสีเหลืองเลย โอเค นี่นะคะก็ได้4หัวเนาะ โอเคตอนนี้เปิดเตาอยู่ที่400นะคะเดี๋ยวกบก็รอเตานะเราค่อยเข้าไปอบกันนะคะ ไปใส่เตากัน ประมาณ 50 ถึง 1 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆแล้วเรามาเจอกันนะคะ ชู1 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ นี่กบเอาไม้นี้ทิ่มป่ะเนี่ยมันถึงออกมาแบบนี้หนูว่ายังไม่สุกหรือเปล่า เนี่ยหนูเมื่อกี้หนูเช็คมาดูอันนี้ดิ มันมีน้ำออกมาแบบนี้เพื่อนๆทำไมมันมีน้ำครั้งแรกที่กบเห็นนะนี่ มันมีน้ำด้วย คืออะไรรอมาดูก่อน คือทำไมมันมีนะมัน ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะเพื่อนๆไหนลองดู โอ้ สุกแล้ว สวยงาม สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงไม้มันแป๊บนึงสวยงามมากค่ะเพื่อนๆสีสวยกว่าสุกแล้วเนาะแต่ทำไม ไม่ทราบมาก่อนนะเพื่อนๆที่แบบว่า มีความน้ำเนี่ยหรือว่ากบเอาไปแช่หรือเปล่า เกี่ยวไหมกบไม่แน่ใจนะ โอเคเดี๋ยวกบจะหยิบมาอีกชิ้นหนึ่งนะมาผ่านะ กบจะหยิบขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆ
Be careful, baby.
Yeah, thank you ที่รัก
อะไรเกิดขึ้น ให้
เกิดขึ้นหาเมียใหม่
อะไรเกิดขึ้น
ไม่
ไม่
ดูนะ
ไอ้ไม่อยากกลับไปกินอาหารกระป๋องอีกนะ
อ๋อ
โอ้ย
เอาลองเอาอันนี้ใหม่กันหนึ่งเนาะอันลูกเล็กๆนี่แหละ แม่บอกว่าไม่
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยน
โอเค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  แหมรู้อีกนะว่าเมียจะพูดว่าอะไรที่รัก โอ้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมันม่วงของกบนะคะ ควันขโมงเลยน่ากินมาก ร้อนไม่กล้าจับเดี๋ยวกบจะเอียงให้เพื่อนๆชมนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมันม่วงเผานะคะหรือมันม่วงอบนะคะเพื่อนๆหรือว่ามันม่วง ก็คงจะ อบนั่นแหละนะคะเพื่อนๆน่ากินมากๆเลยค่ะ คิดถึงบ้านคิดถึงสมัยตอนที่แบบว่าเกี่ยวข้าวนะคะเพื่อนๆเกี่ยวข้าวแล้วก็เอามันเอาเผือกมาเผานะคะเพื่อนๆแล้วก็สมัยแต่ก่อนเนาะ บ้านกบนะคะเพื่อนๆก็จะใช้แรงในการตีข้าวนะคะบ้านกบเขาจะเป็นไม้สองมันจะมีไม้สองอันแล้วก็หนีบกับมัดข้าวนะคะ มัดข้าวนะคะแล้วก็ตีนะคะ บ้านกบเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าไปตีเขานั่นแหละค่ะแต่กบภาษาไทยนั่นแหละค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตกกลางคืนนะคะ แถวทุ่งนานะเพราะเราก็จะทำเป็นแบบว่า คือทำกับข้าวกินกันตรงตอนเย็นแล้วก็ เขาบ้านเรียกว่าอะไรเนาะบ้านกบเขาจะเรียกว่าซุ่มนะคะเพื่อนๆเป็นคล้ายๆที่นอนอะเป็นก่อเป็นหลังเล็กๆเป็นทำเหมือนเข้าไปนอนได้สมัยก่อนมันหนาวเนาะ โอ้พูดแล้วก็คิดถึงแล้วก็เผาเผือกเผามันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำกับข้าวกิน อายุมากแล้วนะคะเพื่อนๆก็เลยพูดไป <laughs> ไปถึงสมัยก่อนนู้นนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆโอ้ยกบกันนะ กบว่านะกบไม่รู้นะใครเป็นเหมือนกบไหมแต่กบคิดว่ากบเป็น มาได้ปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะแล้วก็ชอบพูดเรื่องเก่าๆให้สามีฟังนะแบบสมัยก่อนนะที่รักบ้านฉันจนมากนะ บ้านฉันจะต้องไป ขุดนะคะหมายถึงว่ามันจะมีบ่อน้ำที่อยู่ไกลหมู่บ้านมากนะคะแล้วพอเราจะต้องตื่นแต่เช้านะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปรอนะคะก็จะมีคิวนะคะบ้านเราก็หมู่บ้านเราก็หลายคนเนาะไปต่อคิวเพื่อน้ำไปตักน้ำมาดื่มนะคะเพื่อนๆสมัยก่อนนู้นตอนกบเด็กๆนะคะแล้วก็ไปตัดฟืนนะคะ ไปตัดฟืนนะคะในป่านะคะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เข็นนะคะใส่รถเข็นมา พูดถึงสมัยก่อนก็พูดให้สามีฟังสามีก็เขาก็นั่งฟังนะแล้วก็มีบางวันนะเขาบอกว่าที่รักเธอพูดแล้วนะ <laughs> เรื่องนี้เธอพูดแล้วนะหรือไม่บางวันกบก็เอ๊ะคุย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 ไปสักพักรู้สึกตัวอีกทีนึงอ๋อเรื่องนี้เราคุยไปแล้วนี่หว่า โอเคค่ะเพื่อนๆไร้สาระเนาะ โอเคค่ะกบก็เมาส์มอยให้เพื่อนๆฟังดูเผือกเอ้ยมาดูมันม่วงของกบดีกว่าโอเคเดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะมาทานมัน อบกระกบนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ